นี่นะครับโอ้โหพี่ออสครับจัดไปแล้วครับ
จุ๊บจุ๊บ
ดุบ ดุบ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 อร่อยอร่อยอร่อย
สามสองหนึ่งครับสามสองหนึ่งอร่อยไหม
พี่ออสครับโอ้โหสามสองหนึ่งนะครับนี่นะครับ อือหือ ใส่เป้งๆเลยนะครับผมเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะครับสุดยอดครับลูกพี่ เยี่ยม
ครับผม ลุยเบนเบนรอลุงฮัทดิ เดี๋ยวเอาเบนเอา
ไปแล้วครับพี่ออสพี่ออส ไปแล้วพี่ งัด งัดเข้ามาพี่ ไปพี่งัดเข้ามาอย่างเดียว งัดอย่างเดียวเขียวลูกพ่อ งัดอย่างเดียวพี่ เอาพี่ งัดเข้ามาพี่งัดเข้ามา โอ้โหพี่ออส งัดอีกพี่งัดอีก งัดให้ เอา เอาแล้วครับตอนนี้ ไต้หวันแล้วครับ อุ้ย ลงครับลงลง ลงได้อยู่ลงได้อยู่พุ่นเรา ลงไปพี่ลงไปพี่ ไปแล้วครับ พี่ออส พี่ออสนะครับ ลาจากน้ำวังนะครับขึ้นมาจัดแล้วครับ ใจเย็นพี่ใจเย็น ปุ่นป้าอย่าปุ่น โอ้ คึดเชื่อคึดเชื่อ โอ้โห
เอาโทรศัพท์มาให้ผม เอาโทรศัพท์มา
งัดมาแล้วครับลูกพี่ งัดกันยาวๆ สายสวยสายสวย
ใส่บ่เฮ้ย
พี่สายตักก่อนพี่
ใส่อะไร น้อยแล้ว เปล่า น้อยแล้ว
สายสวยสายสวย สวยงาม สุดยอดสุดยอด พี่อาร์ต โอ้โหสุดยอดสุดยอดพี่ สวยสวย
เวทมันไปสิกันเนาะ
เอาแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับพี่ออส
ตัวนี้มีมันมี
โอเคพี่พี่ออสนี่ครับลาจากน้ำวังครับผมนี้สุดยอดครับ
ครับผม
มาตามหาพี่ออสนะครับ โอ้โห
ตัวนี้มีสิบ
เริ่มเพิ่มนะครับดูมือครับ สายสวยครับ
ใส่เลยว่ะ
เออสุดจัดประหลัดบอกครับดูครับ สุดแล้วนะครับพี่สุดแล้วนะครับ
สามสองหนึ่งครับ
โอ้โหอย่างรอครับวันนี้นี่นะครับโอ้โหพี่ออสครับจัดไปแล้วครับ
จุ๊บจุ๊บ
ดุบ ดุบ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 อร่อยอร่อยอร่อย
สามสองหนึ่งครับสามสองหนึ่งอร่อยไหม
พี่ออสครับโอ้โหสามสองหนึ่งนะครับนี่นะครับ อือหือ ใส่เป้งๆเลยนะครับผมเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะครับสุดยอดครับลูกพี่ เดี๋ยว
ครับผม
เอาละครับ
โอ้โหใช่
พี่หนึ่งครับพี่หนึ่ง
โอ้ได้อยู่อ๋อเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงกำเบ็ด
ขนาดเดี๋ยวไอ้ลง
พี่หนึ่งมาอีกแต้มแล้วครับ
เปียงคอเปียงคอ
ฮะ
นั่งเปียงคอลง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 
ติดติดครับติดติดกับพี่ออสเลยครับ ไปแล้วครับ
นี่หนึ่ง้
อุ ย ขาดครับ
พุดนอกนี่
ฮะ
ใส่พุดหน่อยใส่พุดเนี่ย
อุ้ยเสียดาย เสียดายมากครับตัวนี้
ใหญ่ดีอ่ะ
เป็นยังเป็นยังเอาไหมเอาไหม
big size มากครับ
กำใส่ว่ารถพุดหน่อย พุดเงาก่อน
ปุดปุ้นอะปุดปุ้น
ขาดแล้วนะครับตัวนี้น่าจะโดน
ปุดปุ้นอะ
เนี่ย
ตอมายาลาบแล้วครับ
ก็ในห้องนั้นอ่ะ
ตามพี่ออสมาติดๆเลยนะครับวันนี้ พี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่ง
ไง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 
ไง
เฮ้ยยังยังยังหาตัวไหมหาตัวไหม
big size ครับ big size เอาไหมนะครับพี่เอาไหมครับ
ครับผมป่า
โอ้โหพี่ออสก็พะเลิศนะฮะ พะเลิศเนี่ยนะ <laughs> พี่ออสของเรา พะเลิศ เราลุ้นกันต่อไปครับผมโอ้โหสุดยอดครับ อ่างเก็บน้ำแม่ทานนะครับผมอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางครับ
ตกงามกันนะ ได้ท่าตกไอ้ก่อน
นี่นะครับพี่ออสนะครับ ก็วันนี้ขึ้นมา ย้ายจากแม่วังนะครับผมขึ้นมาที่อ่างนะครับ สูตรสามสองหนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับผมหน้าดินนะครับ นี่นะครับ ขอบนก็เม็ดโฟมนะครับ ขอล่างก็เป็นไส้ไก่เหมือนเดิม เมื่อกี้กินขอบนหรือว่าขอล่างพี่
ล่างครับใส่ไก่ครับ
ขอล่างนะครับไส้ไก่นะครับผมโอ้โห อย่างเท่ครับพี่ออสเดี๋ยวชาร์จ
เดี๋ยวชาร์จเดี๋ยวชาร์จ
หลังจากที่ไป ตั้งแต่ไปผ่าเวียงชูมาด้วยกันนะครับผมก็เพิ่งจะมา อ่างเก็บน้ำแม่นะเพิ่งจะมาแตกหนุ่มตรงนี้นะฮะ
เพิ่งจะมาแตกหนุ่ม
เมื่อกี้ก็เพลิดเพลิดลงไปนะ <laughs> นี่ครับวันนี้มีทีมงานนะครับ พี่หนึ่งนะครับแล้วก็ทีมงานน้องๆนักตกปลาด้วยกันนะครับ สปาฟิชชิ่งนะครับผม ก็วันพักผ่อนนะครับหยุดสี่วันนะครับชดเชยวันสงกรานต์นะครับผม อันนี้เสียงรุ่นเล็กครับน้องอะไรนะครับ น้องเบนนะครับเบนฟิก้านะฮะโอ้โห นี่มารอลุ้น ลุงลุงนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นลุงแล้วครับ <laughs> ลูกพี่นะครับ
ครับครับผมครับช่างไฟที่คุยกันเมื่อกี้นะครับ
ถ้าเบ็ดเบอร์อะไรนะครับพี่
สิบสี่
เบอร์สิบสี่นะครับแล้วก็ สาย พี อี นี่ใช้กี่ปอนด์นะครับพี่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบนะครับโอ้โห
<laughs> อย่าคิดนะ
กะ กะว่างัดอย่างเดียวนะ <laughs> งัดออกจากตอมาเลยนะครับผมโอ้โห พี่เรา จะไปยาวๆนะครับนะนะครับ วันนี้ก็ดึง สามแต้มนะครับอยู่ในกระชังเมื่อกี้ผมมาตามหาประมาณ บ่ายโมงนะครับ ตอนนี้หลุดไปสองแล้วก็ได้เมื่อกี้มาหนึ่งแต้มนะครับยี่สกสายใหญ่นะครับ ก็ฝากนะที่ติดตามรับชมนะครับผม มาพักผ่อนเอาบรรยากาศนะครับผมวันหยุด ค่าคันไม่แพงนะครับ คันละยี่สิบบาทนะครับที่อ่างเก็บน้ำแม่ทานนะครับผม อยู่ในกระชังแล้วครับวันนี้ หลายแต้มนะครับ สามสี่แต้มนะครับวันนี้ นี่ก็จะเป็นทีมงานพี่ออสนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ เอาละครับพี่ออส พี่ออสอีกแล้วครับ อยู่ไหมพี่
ตกลงครับ น้ำ น้ำไปขอ
พี่ออสครับโอ้โหนักประดาน้ำ มองหานักประดาน้ำแล้วครับตอนนี้
ออดขว้างไปลายท่านพอดีเลย
อยู่ไหมพี่ อุ้ยหลุด
นั่นนะถ้าเขาผมมีของไปช่วยนะ
โอ้โห
ถ้ามีเรือมีอย่างผมไปเอาได้นะนั่น
นี่หลุดแล้วครับแต้มที่ ที่สี่แล้วครับตอนนี้หลุดครับ
นะครับ
ขาดเลยพี่ สงสัยพันมายาลาบครับ พันตอมายาลาบนะครับ
ลงตัดลงตัด
เย็นไหมพี่
แม่ยังแหนมประตู
หลังนี่แกขว้างแม่เลยแทงกันหมดเอี้ย
ชุ่มฉ่ำครับ
<laughs> ป่ามันเข้าไปมันก็วันท่านกะ
ลูกพี่ ลูกพี่นะ
เฮ้วครับ
เย็นนะพี่เย็นนะพี่
เสมอเสมอ
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำในดวงใจ
สองสองชุ่มฉ่ำ
สองสองนะฮะหลุดนะฮะวันนี้ โอ้โห ทีมงาน ดี ซี Fishing สปรับ งัดอีกแล้วครับแต้มที่สามครับตอนนี้ พี่หนึ่งครับ งัดอย่างเดียวครับลูกพี่ มาแล้วครับมาโคอีกแล้วครับ โอ้โห ลงครับพี่โอ้ยเอาอีกแล้วครับ
ลงเลยลงเลย
โคเยอะครับ
เนี่ย
ขนาดเป็นพอจะถึงแล้วเนาะ
โอ้โหเสียดายครับวันนี้ สามแต้มนะครับวันนี้
มามัน
big size ทั้งนั้นเลยครับวันนี้
เดี๋ยวเอาไม้เดี๋ยวเอาไม้
โดนครับ
เดี๋ยวเอาไม้
เอาใหม่ครับผมพี่
ติดบดีขนาดการโกงเหมือนนอกบัทะลุ
ก่อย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 
บรรยากาศกำลังฟินเลยครับตอนนี้
เฮ้ย
เออปูด
โอ้ปูด
ปากปูดคอ
โอ้ ขอบพุดเลยครับพี่
ยินดีมันน่าจะอมมาไป
ครับ
โอ้
อีอีเท่าไหร่อะ
วูบเลย
ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
อีสี่สิบก็เนี่ย ฮะ